แล้ววันนี้นะคะเราก็มาอยู่ที่งาน GFOX on Tour ค่ะศรีราชานะคะ จังหวัดชลบุรีค่ะ ตอนนี้นะคะก็กำลังเริ่มนะคะลงทะเบียนกันแล้วนะคะ บรรยากาศในงานจะมีการสอนเทคนิคการเทรดสั้นทำกำไรรายวัน มีการสอนเครื่องมืออย่างโปรด้วย Gold Maker นะคะ รวมถึงการนำเทรดในงาน แล้วเรามาดูบรรยากาศในงานกันค่ะว่าคนมาเยอะขนาดไหนนะคะ นี่เลย
และนี่ก็เป็นบรรยากาศในห้องสัมมนาที่เอสศรีราชาในวันนี้นะฮะ และตอนนี้นะครับโค้ชแมกนัมกับโค้ชแบงค์กำลังพาสอนการใช้ Gold Maker แล้วพาเทรดด้วย Gold Maker M5 นี่คือภาพบรรยากาศในงาน โอ้โห ตอนนี้ก็กำลังบวกกันสนุกสนานนะ และทุกคนก็ happy กันมากเลย
ก็จบไปแล้วนะคะกับบรรยากาศงาน GFOX on Tour ที่จังหวัดชลบุรีค่ะ ส่วนงานหน้านะคะ เราจะไปเจอกันค่ะที่จังหวัดภูเก็ตค่ะ กับงานเทรดสดชนข่าว Non-Farm นะคะ กับ GFOX Academy พบกันวันศุกร์ที่ 5 กรกฎาคมโรงแรมพาโก้ภูเก็ตค่ะ แล้วเจอกันนะคะ